สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการสร้างชาร์ตตัวที่เป็น Pie Chart นะคะ Pie Chart คือตัวไหนก็คือตัวที่เป็นแบบชาร์ตวงกลมวงกลมนะคะ เอามาไว้ในการแบบ เรียกว่าอะไรคะแบ่งพื้นที่จาก 100% นะคะว่าสิ่งนั้นๆนะคะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะปริมาณถ้าเทียบกับ 100% เนี่ยเขาเป็นเท่าไหร่อะไรยังไงประมาณนั้นนะอ่ะเทียบแบบนี้ให้ดูก็ได้นะคะก็คือว่า ถ้าเรามีข้อมูลการขายของพนักงานนะก็คือการขายสินค้าอย่างนี้แหละเรามีเซลล์อยู่แบบ5คนนะคะเราอยากรู้ว่าถ้าเทียบเป็น 100% เนี่ยแต่ละคนที่ขายได้อะค่ะอยู่ก้อนที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะวิธีการคือแบบนี้เลย เลือกคลุมข้อมูลนะคะไปที่ insert สามารถจะเลือกที่ชาร์ตตรงนี้ได้เลยนะเนี่ย Pie chart แบบนี้ได้เลยนะคะหรือจะเอาชาร์ตกลมๆแบบนี้ก็ได้นะเห็นไหม ถ้าเราเลือกขึ้นมานะคะมันจะมีแบบนี้ให้ เห็นไหมเอ่ย มันอยู่ที่เรานะว่าเราจะเอาแบบไหนอันนี้เอาแบบ pie chart 3D แล้วกัน ดีสุดแล้วนะน่าจะได้ประมาณนี้อ่ะเห็นไหมคะ จริงๆอันนี้ก็จบแล้วนะ คือ insert มาปุ๊บใช้ได้แล้วนะคะจริงๆpie chart เนี่ยเป็นชาร์ตอันนึงที่เรียกว่าทำง่ายนะคะทำง่ายแล้วก็ ดูได้ค่อนข้างง่ายเข้าใจได้ง่ายนะคะในการดูข้อมูลเนาะอ่ะ ไหนๆก็สร้างแล้วก็สร้างต่อนิดนึงนะคะอันจริงๆอันนี้เสร็จแล้วนะคะสามารถใช้งานได้แล้วเนาะ ตกแต่งนิดนึงแล้วกันนะคะเพื่อความสวยงาม ตรงหัวชาร์ตหญิงขอเปลี่ยนเป็น เรียกว่าอะไรคะ ข้อมูลการขายละกันเนาะเป็นข้อมูลการขาย เดือนมกรา เดือนมกราคม รายบุคคลนะคะ เอาแค่ข้อมูลการขายเดือนมกราก็พอนะคะ เป็นแบบนี้นะคะขยายให้ใหญ่ๆนิดนึงเนาะ มารอดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะคะอ่ะตรงนี้ โอเคตรงนี้นะคะมันก็จะมีสไตล์ให้ดูนะคะว่ามันมีแบบไหนให้ดูบ้างที่ดูแล้วน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอดูนิดนึงนะคะว่ามีแบบไหนที่ดูเข้าท่าเข้าท่าหน่อย มันก็ด้วยความเป็น Pie Chart อะนะคะมันก็น่าจะประมาณนี้แหละนะคะ ขอดูก่อนนะคะ อันนี้ก็ดูน่าสนใจดีนะคะเป็นเหมือนกับโปร่งแสงโปร่งแสงนะคะอ่ะสมมติว่าหนิงเลือกอันนี้ สมมติว่าหนิงเลือกอันนี้นะคะ มาดูกันต่อว่าตรงนี้มันใส่อะไรได้บ้างนะ ใส่ legend แล้วกันนะคะเพื่อว่าตรงเนี้ยหนิงไม่อยากเอาชื่อมันมาใส่ตรงนี้ไงอยากให้มันมีแค่แบบ แค่จำนวนเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มาแก้ตรงนี้ดีกว่า นะคะเดี๋ยวมันคลิกชาร์ตตรงนี้ไปแล้วก็ หนิงว่าแก้ตรงนี้ดีกว่า นะ เอาแบบไหนดี เอา category name ออก อ่ะ โอเค ให้โชว์แค่ตัวเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะคะ เออหนิงว่าแบบนี้น่าจะได้อยู่นะคะ แล้วก็ให้อยู่ตรงไหนดี ให้อยู่ center ให้อยู่ center เอา inside end แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ไม่ได้แย่เนาะ เอาแบบนี้ก็ได้ ใส่อะไรได้อีก จริงๆแล้วเนาะ การสร้างกราฟอะค่ะหนิงว่ากราฟมันไม่ได้ยากหรอก มันยากอีตอนตกแต่งเนี่ยแหละเนาะ element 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 ไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็อ่ะประมาณนี้ก็ได้นะคะ พื้นที่ประมาณนี้เลยเนาะ หลังจากนั้นอยู่ที่เรานะคะว่าต้องการแบบตกแต่งอะไรอีกไหม สมมุติได้ประมาณนี้นะคะ เอาให้มันแบบขยับออกจากกันหน่อยก็ได้นะคะ นี่นี่เห็นไหมนี่ ให้มันดูแบบ เออ มันดูแบบมี ดูแบบมี dynamic ดูเป็นภาพเคลื่อนไหวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้มันไม่ดูทื่อๆนะคะ สมมติ ไม่รู้ว่ามันจะดูทื่อๆหรือแบบไหนอะไรยังไงนะคะอ่ะเนี่ยนะคะอ่ะเอาแค่นี้ก็ได้นะ ได้แล้วนะคะ มันก็จะเป็นตัวกราฟที่บอกว่าของใครนะคะ ขายแล้วได้แบบไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ อันนี้คือวิธีการในการสร้างตัว Pie Chart นะคะ โอเคสำหรับตัวการสร้างกราฟนะคะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ